มือพิเศษชุดนี้จะเป็น
ตาม
ชุดหลบวาล์วหัวลูกสูบ
หัวลูกสูนะ
ที่ใช้กับสว่านแท่นนะครับ อันนี้จะใช้กับสว่านแท่นห้าหุ่นขึ้นไปนะครับ ก็เน้นใช้กับสว่านใหญ่ๆนะครับ
ห้าสิบให้นะ
มันจะ จับได้
ห้ามมานะ
ใหญ่กว่านะครับ
นี
จับตรงนี้นะครั่บ ตรง ดอกหลบวาล์วนะครับ ในชุดจะมีปากกาสไลด์สองชั้นนะครับ
ชุดมีปากกานะ
ปากกาสไลด์สองชั้น ไลด์ซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับอันนี้ขนาด
นี่ชุดมีปากกา
สี่นิ้วนะครับ แล้วก็ดอกหลบวาล์วอันนี้จะเป็นดอกหลบวาล์วปรับขนาดได้ในตัวนะครับ แล้วก็
หลบ
แบบจับลูกสูบหลบวาล์วจะมีสลัก
หลบบางนะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มิล
สิบห้า
ใช้สองตัวนะครับ แบบจับนี่จับบน
เมน หนึ่
ปากกาสไลด์สองชั้นนะครับ
งสาม
แล้วก็ วัดองศาเข็มนะครับ
แล้วก็
ตัวนี้จะเป็นเกรดญี่ปุ่นนะครับ
เก็บเรียกโอนนะ
จะเป็นเกรดญี่ปุ่นนะครับ อย่างดีเลยนะครับ
นี่รังดีนะ นี่
มันนี้ใช้เน้นใช้กับปากกา
โอนนะ
อ๋อไม่ใช่เน้นใช้กับสว่านแท่นขนาดห้าหุ่นนะครับ
โอนนะ
หรือสิบหกมิลนะครับ ถึงจะจับดอกหลบวาล์วตัวนี้ได้นะครับ สินค้าของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR racingtools นะครับ นี่ชุดนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด กระบี่อำเภอเหนือคลองนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษต่างๆที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR racingtools ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์ว
นี่ แล้วตา
แบบจับปาดฝาสูบรวมรุ่นนะครับ หรือว่าตรงรุ่น แบบจับคว้านตีปอกตรงรุ่นหรือว่ารวมรุ่นนะครับ
ตรงนู้นนะ
แบบจับ
อะไรอ่ะ
คว้านเรือนเด้งๆแบบจับปาดชามนะครับ พวกแกนปาดบา ต่างๆนะครับ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า